พี่คะอันดับแรกเลยที่เราจะเริ่มกระบวนการผลิตเครื่องยนต์ของรถเนี่ยเริ่มจากอะไรคะ
อ๋อจริงๆเริ่มต้นเลยเนี่ยก็คือ งานหล่อนะก็พวกเศษเหล็กเราก็เอามาหลอมนะหลอมขึ้นรูปที่เราเรียกว่าเสื้อสูบอะ
หล่อ
ที่แรกที่เราเข้ามานี่นะคะ ก็เป็นที่เก็บวัตถุดิบสำหรับทำเสื้อสูบค่ะ เสื้อสูบนี้นะคะ ก็เปรียบเหมือนกับตัวถังของเครื่องยนต์ค่ะ และวัตถุดิบที่สำคัญในการทำเสื้อสูบนะคะ ก็เป็นเจ้าเหล็กกองโตนี้นะคะ โดยจะมีแม่เหล็กขนาดใหญ่มหึมานะคะ ดูดเหล็กเหล่านี้ แล้วก็ยกขึ้นนำเข้าเตาหลอมที่อุณหภูมิถึง 1,500 องศาเซลเซียสเลยค่ะ จนกระทั่งน้ำเหล็กนั้นหลอมละลายกลายเป็นน้ำเลยนะคะ แล้วก็จะเทใส่แบบซึ่งทำด้วยทรายค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะได้เสื้อสูบหน้าตาอย่างที่เห็น เสื้อสูบที่เห็นนี่นะคะ ก็จะต้องผ่านกระบวนการกลึงเจาะรูต่างๆ ปาดหน้าให้เรียบ จากนั้นก็เข้าสู่การประกอบชิ้นส่วนต่างๆ ลงไปในเครื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกสูบ ท่อน้ำ ฝาสูบ และชิ้นส่วนต่างๆ อีกมากมายถึงกว่า 300 ชิ้นเลยล่ะค่ะ
งั้นทุกคนจะมีเวลาประกอบใน station ตัวเองอะคือ 66 วินาที
อ๋อหมายถึง
บางคนก็
ช่วงเวลาในการทำงานเนี่ยแค่66วินาทีต่อการเวลาเครื่องยนต์เดินทางมาถึงปุ๊บเนี่ย66วินาทีต้องเสร็จ
ครับ ใช่ถูกต้องครับ
โอ้
ครับ
เพราะฉะนั้น66วินาที ถ้าสมมติว่าเขาทำพร้อมกันเนี่ย66วินาทีก็สามารถเสร็จหนึ่ง
หนึ่งเครื่องออกมาหนึ่งเครื่องครับ
เครื่อง 1นาที
1 นาทีกับอีก 6 วินาทีจะได้หนึ่งเครื่องออกมา
นิดๆ
เมื่อเครื่องยนต์ถูกประกอบเสร็จสมบูรณ์แล้วก็ยังไม่สามารถนำมาใช้งานได้เลยนะคะ จะต้องมีการนำมาตรวจสอบคุณภาพกันก่อนค่ะ
อัตโนมัติครับ
คันเร่ง <laughs> นี่
เนี่ยเราจะเอาเครื่องยนต์มาตั้งใน bench แล้วก็ใส่น้ำกับน้ำมันเข้าไป จากนั้นก็สตาร์ทแล้วก็ warm up ไว้7 นาที พอครบ7 นาทีแล้วเนี่ยเราถึงจะมาดูว่าอุปกรณ์ที่เราประกอบเข้าไปเนี่ย สมบูรณ์ไหม
อันนี้คือเสร็จแล้ว
ได้เสร็จแล้ว
อ๋อแล้วหลังจากนี้จะส่งไปที่ไหนต่อคะ
เครื่องยนต์ที่มีคุณภาพนี้ก็จะส่งไปที่โรงตัวถังโรงงานประกอบรถยนต์
แล้วเราจะเริ่มประกอบยังไงอะคะ
เราจะเริ่มประกอบก็โดยการนำเครื่องเนี่ยมาจัดเรียงเพื่อไปประกอบสายไฟเพื่อไปประกอบท่อไอเสียอะไรต่างๆ การเอา กระบะหรือว่าเอาแคปเนี่ยไปประกอบกับเครื่องยนต์เนี่ยหลังจากประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ยังมีประกอบเพิ่มเติมอีกฮะจนกว่าที่จะครบชิ้นส่วนทุกชิ้นของรถครับพนักงานเราก็จะมีการประกอบโดยทำตามเราเรียกว่า Operation Standard คนหนึ่งก็จะประกอบชิ้นส่วนเหมือนเดิมทุกครั้งที่รถเข้ามาประกอบ
ใช้เวลาเรากำหนดเวลาไหมคะ
ใช้ ตอนนี้เนี่ยเราใช้หนึ่งคนเนี่ยประกอบรถแค่60 วินาที
1 นาที
ใช่ครับ
ต้องเสร็จ ในชิ้นหนึ่ง
ใช่ฮะ หนึ่งขบวนการที่เขาจะทำงาน
ซึ่งในส่วนนี้นะคะ ทุกฝ่ายจะทำหน้าที่ของตนอย่างขยันขันแข็งนะคะ ใครใส่กระจกก็ใส่กระจกไป คนใส่เบาะก็ใส่เบาะไป ใส่พรมขันน็อต ใครทำหน้าที่อะไรก็รับผิดชอบในงานของตนไปนะคะ เพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดของงานในส่วนนี้ก็คือว่าทุกฝ่ายทุกหน้าที่ต้องทำงานให้เสร็จภายใน1นาทีเท่านั้นเองค่ะ
ทำอะไรครับพี่
ทำหลังคาครับ
ใส่แอร์ครับผม ไอพีครับ
เช็คสเปครถ
พี่เช็คอะไรครับ
เช็ควิทยุครับ การทำงานของวิทยุครับ
ที่บอกว่ารายการผลิตเนี่ย
ครับ
สามารถทำได้ใน1 นาทีเนี่ยมีเทคนิคยังไงถึงทำได้อย่างนั้นนะคะ
อ๋อตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของเทคนิคที่จะทำให้พนักงานเนี่ยสามารถทำงานได้ภายใน1 นาทีนะครับ
ค่ะ
ก็คือเรา เขียนลำดับการทำงานที่เป็นมาตรฐานนะครับ ลงไปที่ข้างลายเลยนะครับจะให้พนักงานเนี่ยทำงานตามลำดับ เช่นลำดับที่1ต้องทำถึงตรงไหนตรงไหนตรงไหนนะครับ1 2 3 4 5 6 7อันนี้คือแสดงลำดับการทำงานของพนักงานครับ
เพราะฉะนั้นจะเห็นนะคะว่าที่เรียกว่าลายการผลิตเนี่ยก็คือเส้นการผลิตที่นี่นะคะตรงส่วนของรถก็จะเคลื่อนไปเรื่อยๆในส่วนของคนที่ยืนทำงานอยู่เนี่ยก็จะมีเครื่องหมายสัญลักษณ์ตัวเลขต่างๆติดไว้ซึ่งทุกอย่างนี้มีความหมายในการผลิตหมดมีความหมายเกี่ยวกับเรื่องเวลาในการผลิตทั้งหมดเลยนะคะนี่
ใช่ครับ
เต็มเลย
ถูกต้องเลยครับ
ต้องแล้ว
ครับ <laughs>
ต้องนะครับ เติมน้ำมันอะไรครับ
เติมน้ำมันดีเซลครับ
กี่ลิตรครับพี่
10 ลิตรครับ
อุ้ยอย่างนี้รถที่เห็นที่เพิ่งผลิตออกมาแบบว่ายังร้อนๆอยู่เลยนี่ก็ขับได้แล้วใช่ไหมคะ
แน่นอนครับคนขึ้นไปสตาร์ทรถแล้วขับได้เลยครับ
ใครจะเป็นคนขับรถเป็นคนแรก
ก็มีพนักงานของเราอยู่ด้านหน้า
มีอีกกลุ่มหนึ่งเหรอคะ
ครับ
อุ้ยเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ารถใหม่ๆที่ถอดด้ามออกมายังร้อนอยู่เลยนะคะใครที่เป็นคนแรกที่ขับรถเหล่านี้ค่ะก่อนที่จะถึงมือคนซื้อค่ะ เจอแล้วค่ะ น้องรูปหล่อคนนี้ค่ะมีเวลา1 นาทีขับรถทุกคันค่ะคนแรก ทำอะไรอ่ะตอนเนี้ย
เช็คระบบไฟก่อนครับเช็คระบบไฟครับ
อะไรนะ เช็คระบบไฟเหรอ
ว่าสามารถ
ทุกปุ่มเลยเหรอ
ทุก
คุณภูมิใจไหมคะได้ประเดิมรถเป็นครั้งแรก
ภูมิใจมากเลยครับ
อ๋อครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ตอนนี้เนี่ยได้เห็นการประกอบรถเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วขั้นตอนหลังจากการประกอบรถแล้วเนี่ยต้องทำอะไรอีกหรือเปล่าคะ
ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายของในส่วนของการตรวจเช็คของรถหลังจากที่ทาง production ประกอบรถเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ค่ะ
เราจะมีการตรวจเช็คอุปกรณ์การประกอบทั้งหมดมาอีกครั้งหนึ่ง
รถทุกคันที่ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะต้องนำมาตรวจสอบคุณภาพทั้งภายนอกแล้วก็ภายในมากกว่า 200 รายการเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการตรวจสอบระบบช่วงล่าง หลังจากนั้นก็จะเป็นห้อง drum test ซึ่งเป็นการตรวจสอบความเร็ว และกระบวนการสุดท้ายก็คือการตรวจสอบรอยรั่วของน้ำค่ะ
เดี๋ยวเราจะขึ้นรถไปทดสอบน้ำรั่วกันให้เห็นจ่าๆกันเลยนะคะว่าคันนี้จะมีน้ำหยดลงมาหรือเปล่า ตอนนี้เราเข้ามาในที่ที่ทดสอบ ว่ารถรั่วหรือเปล่านะคะแล้วก็จะมีน้ำพุ่งมาทุกทิศทางเลยค่ะ ปกติถ้ามันจะรั่วมันมักจะรั่วตรงไหนอะรถน่ะ
มันจะรั่วมาเสาเนี่ย
แค่นี้เหรอคะ
ครับผม
ก็คือยากระจกไม่แน่น
ครับคือว่ายางมันแน่นแล้วกาวยังไม่แห้งประมาณนี้ครับ
อ๋อ
ครับแค่นี้ครับ
นี่เป็นขั้นตอนสุดท้ายหรือเปล่าคะ
ครับผมแล้วก็
นี่ก็เสร็จละ
เสร็จแล้วครับ
การทดสอบก็เสร็จแล้วเหรอคะ
ครับก็เป็นขั้นตอนในส่วนของการ test น้ำเสร็จแล้วเราจะมีขั้นตอนสุดท้ายอีกอันก็คือเขาเรียกว่าการขับรถที่ driving test test course
ก็คือขับในถนนเหรอคะ
ก็คือ ขับในถนนเหมือนลักษณะเหมือนกับลูกค้าใช้รถจริง
โอ
ก็คือจะเช็ค้ว่ารถที่ขับเนี่ยมีรถกินซ้ายกินขวาไหมพวงมาลัยเอียงหรือเปล่า แล้วก็มีการ brake test ว่ามีรถดึงซ้ายดึงขวาหรือเปล่า ถ้าทุกอย่างโอเคหมด เราก็จะส่งไปเก็บใน yard ในที่สถานที่เก็บรถ
แล้วรถใหม่ๆเหล่านี้จะถูกส่งไปที่ไหนบ้างคะในประเทศไทยเนี่ยค่ะ
เรามีตัวแทนจำหน่ายนะครับมากกว่า 200 สาขาทั่วประเทศไทย
ก็คือกระจายไปทั่วประเทศ
กระจายไปทั่วประเทศเลย
ก็จะไปรถอะไรกันคะ
เราส่งโดยใช้รถเทรลเลอร์ฮะขนรถ ขึ้นรถเทรลเลอร์ รถใหม่เนี่ยเราจะขึ้นรถเทรลเลอร์แล้วก็ส่งไปที่ dealer ทั่วประเทศ
แล้วฉันก็เดินไปตามเส้นทางนั้น ฉันก็ได้เจอคำตอบดังใจ แต่มันไม่ได้มีเพียงคำตอบเดียวนั้น คำหนึ่งคำอาจพาไปไกลแสนเมื่อได้เจอความหมายของคำตอบ อาจฟังดูเข้าที แต่ที่จริงความลับของคำตอบ มันคือคำถามต่อไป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  แล้วฉันก็เดินไป
นี้รถเดินทางมาถึงที่นี่แล้วเนี่ยหลังจากนี้จะต้องทำอะไรต่อคะ
ครับเมื่อรถมาถึงที่บริษัทนะครับก็จะมีแผนก VDQI นะครับตรวจสภาพรถ นะฮะตรวจความเรียบร้อยก่อนจะรับรถเข้าสต็อกนะครับหลังจากนั้นก็จะมีการทำสต็อก แล้วก็รอลูกค้านะฮะที่จะมาเลือกซื้อครับผม ขึ้นมาเลือกได้ปุ๊บ ในกรณีที่เรามีรถเลยนะฮะเราก็สามารถจะนำรถมาให้ลูกค้าดูได้นะครับแล้วก็ นัดวันที่ลูกค้าจะมารับรถนะฮะโดยดูว่าเป็นการซื้อเงินสดหรือว่าเงินผ่อนนะครับก็ดำเนินการไปตามขั้นตอน
เตรียมเงินมาแล้ววันนี้ซื้อวันนี้ก็ถอยออกไปได้เลย
ครับถ้ามีเตรียมเงินสดมาแล้วรถเรามีอยู่ในสต็อกก็สามารถทำได้ครับ
ค่ะแล้วอย่างพี่คนเมื่อกี้ที่เขามาถอยรถกระบะป้ายแดงออกไปเนี่ยค่ะคือเขา วิ่งไปได้เลยใช่ไหมคะ
สามารถขับได้เลยครับเพราะว่าเราจะมีติดป้ายแดงแล้วก็มีสมุดคุมนะครับเป็นของขนส่งก็เป็นป้ายซึ่งใช้ชั่วคราวนะฮะระหว่างที่ นำเอกสารไปจดทะเบียนเสียภาษีนะครับ
ที่ผ่านมานะคะเราก็คงจะได้เห็นกันแล้วว่ากว่าจะมาเป็นรถสักคันหนึ่งเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะคะจะต้องใช้คนใช้อุปกรณ์แล้วก็ใช้เทคโนโลยีมากมายเลยนะคะและสำหรับใครบางคนการที่จะได้รถสักคันหนึ่งก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเช่นกันนะคะวันนี้รถก็ได้เดินทางจากโรงประกอบมาถึงมือผู้ซื้อแล้วนะคะถึงแม้วันนี้รถจะออกไปวิ่งบนท้องถนนได้แต่ว่าก็ยังเป็นป้ายทะเบียนชั่วคราวเท่านั้นนะคะหลังจากนี้ก็จะต้องนำรถไปจดทะเบียนให้ถูกต้องตามกฎหมายนะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะตามไปดูการจดทะเบียนรถกันที่กรมการขนส่งทางบกค่ะ
ออกไปนอกกรอบไปสุดขอบฟ้าแล้วฉันก็เดินไปตามเส้นทางนั้นฉันก็